อันนี้ก็คือ <laughs> อันนี้หมายถึงการวาด anatomy แบบด้านตรงหรือเปล่าครับ ขอตอบเป็นแนวทางของการหัดวาด anatomy ละกันนะฮะ ซึ่งทุกคนเชื่อไหมฮะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้แม่นในเรื่องของ anatomy เลยในเชิงทฤษฎี <laughs> ผมเป็นคนที่จำไม่ได้ว่ากล้ามเนื้อมัดไหนรวมกับมัดไหน กระดูกข้อไหนหน้าตายังไง ผมจำได้แค่ตอนสอบจริงๆแล้วฮะ ออกห้องสอบแล้วลืมหมดเลย <laughs> ถ้าเกิดผมต้องเป็นหมอนะ ผมไม่รอดแน่ แต่โชคดีครับที่ ผมเป็นนักวาด แล้วโชคดีที่ทุกคนที่มาดูไลฟ์ผมในวันนี้ก็คงเป็นนักวาดเช่นเดียวกัน การวาดรูปก็ไม่ใช่การสอบ ดังนั้นเราสามารถที่จะเปิดโพยหรือภาษานักวาด เราสามารถที่จะหา reference ได้ตลอดเวลานั่นเองครับ อย่าพยายามวาดรูปโดยปราศจากการหาข้อมูลครับผม ยิ่งถ้ารูปนั้นเป็นรูปที่คุณไม่เคยวาดมาก่อน เราวาดรูปได้จากการสังเกตสิ่งรอบๆตัวเป็นตัวอย่าง แต่เราจะวาดรูปเป็นเมื่อเราวาดสิ่งนั้นจนเคยชินนะ ถ้าคุณวาดรูปที่มันไม่เอียง หรือว่ามันตรงๆหรือมุมไหนก็ตามเนี่ย ให้คุณหาตัวอย่างในมุมนั้นนะ ถ้าอยากวาดรูปในมุมไหนให้หาตัวอย่างในมุมนั้น แล้ววาดทำความเข้าใจมันนะ บางทีก็แบบเนี่ยฮะ เน้นแบบเน้นทำความเข้าใจนะ แบบไม่ได้ให้ลอกนะครับ คือเมื่อเราเข้าใจได้เนี่ย ความเข้าใจนั้นอ่ะ มันจะกลายเป็นของเรา แล้วทีเนี้ยพอความเข้าใจนั้นกลายเป็นของเราปุ๊บ เราจะสามารถวาดสิ่งนั้นได้อย่างอิสระฮะ โอเคไหมครับ ประมาณนี้ครับผม